Hello สวัสดีครับ เรามาเล่นเกมใหม่กันครับ Samkok Heroes เกมนี้ก็จะประกอบไปด้วย ตัวขุนพลครับ แล้วก็ตัวทหาร เมืองต่างๆครับ ส่วนนี้เราจะต้องมีการอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูส่วนแรกครับ เมืองหลักของเราครับ ก่อนที่จะสร้างอะไร เมืองหลักเราจะต้องมีเวลสูงที่สุดครับ ถึงจะอัพส่วนต่างๆได้ หอจวีเจียนครับ แท่นบูชา เรือน ตลาดและโกดัง ท่าเรือ ค่ายทหาร ร้านเหล็กดัด หอสมุด หอสมบัติ ห้องจัดพลและลานประลอง จวนไท่สื่อ สนามฝึก หอสัตรา คอกม้า กำแพงเมือง ห้อง เหมืองฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เรามาดูเมืองหลวงกันเลยครับ เมืองหลวงจะเป็นสิ่งปลูกสร้างหลักที่เราจะต้องอัพเลเวลเป็นอันดับแรกครับ ก่อนที่จะอัพตัวอื่น แต่ละเลเวลก็จะใช้ทรัพยากรที่ต่างกันครับ เรากดบัฟเมืองเข้าไปมันก็จะมี3ส่วนครับ ไอ้ที่ป้องกันเราจากศัตรูในการโจมตีเราครับ เงียบคือป้องกันการสอดแนมของคู่ต่อสู้ อันที่3คือเร่งการเก็บทรัพยากรครับ แท่นจัดพล ในนี้เนี่ยเราสามารถสุ่มหาขุนพลตัวดีๆได้ครับ ไล่ไปตั้งแต่ขุนพลฟ้า ขุนพลม่วง และขุนพลส้มครับ เงื่อนไขของตำราก็จะมีบอกกันอยู่ในเกมครับ ส่วนหัวใจก็เหมือนกันครับ สำหรับคนดวงดีครับ อาจจะได้ขุนพลส้มมาตั้งแต่แรกเลยแท่นบูชา ในนี้สามารถเปิดฟรีได้ตามเลเวลของหอนี้นะครับ และเราสามารถหากระถางธูปเปิดเพิ่มได้ด้วยนะครับ หอจวีเซียน เราจะหาเพื่อนจากในนี้ได้ครับ เพิ่มเพื่อนหาเพื่อนขึ้นบัญชีศัตรู ส่งและการรับมอบ คือการรับส่งของหัวใจนะครับ หัวใจเราจะหาจากในนี้ได้ ลานประลอง ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ PVP ของหลายๆเกมครับ จัดอันดับให้เรามีอันดับที่ดีที่สุดเพื่อที่จะได้รับรางวัลให้มันเยอะที่สุดครับ มาลองตีดูครับ นี่ครับทีมผม ถ้าเกิดไม่เติมเอาจูโล่งเนี่ย ได้ขุนพลส้มแค่ตัวเดียว แนะนำให้เติมเอาจูโล่งไปเลยดีกว่าครับ 29 บาทเอง ส่วนซุนกวนเนี่ย เพิ่งเปิดได้เมื่อเช้าครับ เปิดฟรี ผัดกันลุกผัดกันรับครับ สูสีกันครับ ตัวขุนพลควรจะอัพเลเวล อัพอุปกรณ์ และการตีบวกของอุปกรณ์ด้วยนะครับ มันจะทำให้ตัวขุนพลเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นครับ ชนะง่ายขึ้น เกมนี้อาจจะแพ้ได้ครับ ดีนะครับที่ได้โล่ของซุนกวนครับ โอเค ชนะแบบบุดหวิดครับ เมื่อเราชนะเนี่ยเราสามารถกดรับของได้เลยนะครับ ตำลึงครับ สำคัญมากๆ ได้มาแล้วไม่ควรใช้ฟุ่มเฟือยครับ เราเล่นตามจำนวนครั้งเราก็จะได้รางวัลตามที่เขาบอกครับ อันดับของเซิร์ฟนะครับ ร้านค้าครับ เราสามารถเอาแต้มที่เราลงชนะเนี่ยมาซื้อของในนี้ได้ครับ สามารถ refresh ได้ 5 ครั้งครับ โดยใช้ของรางวัลเป็นการแลกเปลี่ยนในการ refresh ครับ เราสามารถดูการ replay ของการแข่งขันของเราด้วยนะครับ ท่าเรือครับ ท่าเรือเป็นของฟรีของระบบที่แจกให้ครับ จะมีกำหนดเวลานับถอยหลังครับ เมื่อครบกำหนดเราก็จะได้รางวัลตามที่เขาบอกครับ โกดัง เป็นทรัพยากรที่เราเปิดจากหีบได้ มันจะอยู่ในนี้ครับ เราเรียกกันว่าทรัพยากรปลอดภัยครับ เราสามารถเอาออกมาใช้ได้ แนะนำให้ใช้เฉพาะยามฉุกเฉินนะครับ ทรัพยากรปลอดภัยเวลาเราโดนตีหรือโดนปล้นนะครับ เราจะไม่โดนปล้นตรงนี้ไปด้วย ตลาด สามารถหาซื้อของจากในนี้ได้เลยครับ โดยเอาทองแดงหรือตำลึงในการซื้อได้ครับ แนะนำให้ซื้อเวลาที่ช่วงมันลดเยอะๆครับ พวก 50% 80% ครับ จวนไทซื่อครับ ในนี้ก็คือการวิจัยครับ การวิจัยจะช่วยทำให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นครับ ยิ่งวิจัยเลเวลสูงเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ สู้เรายากขึ้นครับ ในนี้ก็จะแยกเป็น2ส่วนครับ เป็นการเมืองแล้วก็การทหารครับ การเมืองก็คือการฟาร์มต่างๆครับ โอกาสในการฟาร์มเนี่ยเพิ่มขึ้น ส่วนการทหารก็จะทำให้แข็งแกร่งเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นครับ เช่นเพิ่มการป้องกัน เพิ่มพลัง เพิ่มการโจมตีอะไรพวกนี้ครับ หอสมบัติ ถ้าเรามีสมบัติเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ status ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยครับ ซึ่งในระบบเกมเนี่ยจะแบ่งรายละเอียดมากครับ วิ่งหาทั้งวันน่ะ เดี๋ยวจะไปลองหาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ กดเลือกแล้วก็กดที่สุสานครับ มันก็จะมาอีกโหมดหนึ่งอีกหน้าหนึ่งเลยครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ส่งกองทัพของเราไป ในนี้เนี่ยมันจะสุ่มหาของให้เรานะครับ ถ้าดวงดีก็จะได้ดาวเยอะ หอสมุด มันก็คือการวิจัยอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแยกแยะเป็นก๊กไปเลย ใครเล่นก๊กไหนก็วิจัยให้มันสุดก๊กนั้นเลยครับ มันจะเพิ่ม status ต่างๆของก๊กต่างๆครับ ในกรณีที่เราใช้ขุนพลทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะต้องอัพส่วนนี้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นขุนพล6ตัวเนี่ยใช้ก๊กเดียว เราก็อัพแค่ตัวเดียวครับหอวีรชน หอวีรชนเป็นการจัดการของตัวขุนพลของเราครับ เป็นการหลอมขุนพลให้แข็งแกร่งขึ้นครับ ในกรณีที่ขุนพลเป็นขุนพลส้ม ก็จะใช้ขุนพลส้ม2ตัวในการหลอมครับ ถ้าเป็นสีม่วงก็จะใช้3ตัวครับ เมื่อหลอมรวมขุนพลแล้ว จะมีสัญลักษณ์สีม่วงอยู่ด้านบน ด้านซ้าย ค่ายทหารครับ เราสามารถฝึกทหารจากค่ายทหารนี้นะครับ เราสามารถกดข้อมูลเข้าไปดูครับ ว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างครับ ร้านเหล็กดัด เราสามารถนำอุปกรณ์ที่มันเป็นส่วนเกินนะครับ หลอมเพื่อที่จะหาหินส้มมาใช้ได้ครับ แล้วเราสามารถนำหินส้มเนี่ยมาซื้ออาวุธได้ครับ ยิ่งเลเวลของร้านเหล็กดัดสูงเท่าไหร่ เราก็จะได้อุปกรณ์ที่มันดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ มีถึงอาวุธแดงเลยครับผมจะลองซื้อให้ดูครับ กำแพงเมืองครับ เข้าไปดูข้อมูลมันก็จะมีความแข็งแกร่ง ความคงทนของกำแพงอยู่ครับ ยิ่งเลเวลสูง กำแพงก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นครับ คู่ต่อสู้ก็จะยิ่งตียากขึ้นครับ สนามฝึก มันจะเพิ่มความเร็วในการเดินต่างๆครับ เพิ่มจำนวนทัพในการออกรบครับ และรวมถึงการฟื้นฟูของทหารด้วยครับ เหมืองทรัพยากรครับ ยิ่งเลเวลสูง การเก็บทรัพยากรก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นครับ ทรัพยากรสำหรับเกมนี้ก็จะมีข้าว ไม้ แล้วก็เหล็กครับ และอีกอันนึงที่สำคัญคือทองแดงครับ 4 อย่างนี้สามารถฟาร์มได้ครับ ส่วนตำลึงเนี่ย ต้องทำตามเงื่อนไขตามกิจกรรมต่างๆ หรือเติมเอาครับ เพราะฉะนั้นตำลึงจึงสำคัญมากครับ ผมแนะนำให้อัพเลเวลส่วนนี้ก่อนนะครับ ทองแดง ซึ่งทองแดงอ่ะ เก็บได้น้อยครับ แต่ใช้เยอะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจนอกเมืองกันครับ เราสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ ตอนนี้ผมก็กางโล่ไว้ที่ 24 ชั่วโมงครับ ป้องกันการโดนปล้นครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเราออน 24 ชั่วโมง เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกางโล่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองตีมอนให้ดูนะครับ มอนป่า ให้เลือกเวลต่ำๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ตีให้มันตาย เพื่อที่จะ drop ของ ถ้ามอนสูง มันก็จะยากขึ้นครับ โอกาสตีแพ้เนี่ยมีสูงเหมือนกัน ซึ่งเงื่อนไขการส่งจำนวนของกองทัพเนี่ยอยู่ที่เงื่อนไขของสนามฝึกนะครับ อันนี้เป็นเมืองที่เขายึดกันไปเมื่อวานครับ ในนี้ก็จะบอกเงื่อนไขต่างๆของเมืองครับ แล้วก็มีภาษีที่เราได้มาฟรีๆด้วยถ้าเกิดยึดเมืองนั้นๆได้ครับ ภาษีก็คือทองแดงครับ เมื่อเรามีการตีมอนชนะหรือแพ้เนี่ย มันก็จะมีจดหมายส่งมาถึงเราครับ เราสามารถกดอาณาเขตเพื่อที่จะดูภาพรวมได้นะครับ อาณาเขตก็จะบอกถึงหัวเมืองต่างๆครับ รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่รอบๆด้วย นี่ครับ มันก็จะบอกว่าเราได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลองฟาร์มให้ดูนะครับ หน้านี้เนี่ยสามารถฟาร์มของได้ด้วย แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะถูกปล้นจากคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ หน้านี้ไม่เก่งจริงอยู่ยากครับ เรามาดูของส่วนกิจกรรมครับ มุมบนขวาครับ ทางราชาก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราเล่นครับ 5 วัน ถ้าเกิดว่าเราทำอันดับได้ดีมากเนี่ย มันก็จะมีรางวัลที่ดีสุดๆ เป็นการตอบแทนของเราครับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะทำให้หมดนะครับ เราจะมาดูด่านนะครับ ในการลงเก็บของ การลงด่านจะทำให้เราสามารถเก็บของต่างๆ เพื่อที่จะอัพดาวให้กับขุนพลของเรานะครับ ยิ่งผ่านด่านยิ่งเยอะเนี่ย ตัวขุนพลของเราเนี่ยก็จะมีดาวเพิ่มเยอะขึ้นครับ ลองลงด่านกันดูครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการอัพเลเวลของขุนพลแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง มันก็จะผ่านด่านพวกนี้ง่ายขึ้นครับ ในกรณีที่ขุนพลเรา 6 ตัวไม่ตาย เราจะได้ 3 ดาวครับ เมื่อเรามีดาวตามที่เขากำหนดแล้วเนี่ย มันก็จะมีหีบให้เรากดรับรางวัลได้นะครับ นี่ครับท่าเรือ ถ้าเกิดเวลาครบปุ๊บ เราก็จะกดรับรางวัลได้ครับ เรามากดรับหอสมบัติกันครับ ที่เราไปฟาร์มเมื่อตะกี้ครับ นี่ครับ 2 อัน สมบัติเนี่ยสูงสุดก็คือ 5 ดาวครับ หายากมาก ดวงล้วนๆเลยครับ เรามาดูพลบูครับ ในนี้ก็จะมีขุนพลทุกตัวที่เรามีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอัพเลเวลแล้วก็อุปกรณ์กันนะครับ กดที่ตำราข้างล่างครับ ตอนนี้ผมอัพ max ของเลเวลของตัวขุนพลแล้วครับ เราสามารถเลื่อนขั้นอาวุธครับ กดเข้าไปครับ ตีบวกครับ ตรงนี้ให้แนะนำว่า ตีบวกเฉพาะ อาวุธที่มันเป็นสีทอง หรือสีม่วงขึ้นไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าทองแดงมีเหลือเฟือเหลือใช้ก็อัพสีเขียวไปด้วยก็ได้ครับ ตรงนี้คืออุปกรณ์ที่ลงด่านต่างๆนะครับ อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราก็จะหาได้จากด่านทั่วไปครับ ด่านไหนที่เราผ่านได้3ดาว เราก็กดกวาดล้างเข้าไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่เรา มีดาวเพิ่มเนี่ย เราก็สามารถเปิด skill ได้ครับ และเราก็ยังได้1ค่าในการอัพ skill ด้วยนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูใน status ได้นะครับ มันก็จะบอกประวัติความเป็นมาของขุนพลนั้นๆ กดที่พันทีครับ ก็คือสายสัมพันธ์ ตรงนี้เนี่ย เราเปิดแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเอาลง ด้วยกันก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็มีความสำคัญมากเหมือนกัน ถ้าเราเปิดสายสัมพันธ์ได้หมด status เราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นครับ ค่าต่างๆก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น สามารถกด skill อ่านได้ครับว่าขุนพลนั้นๆเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง เรามาดูรูปแบบการจัดทัพกันต่อเลยครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกกดแล้วก็วางขุนพลแต่ละตัวได้นะครับ หรือว่าเราสามารถกด auto เลยก็ได้ครับ ในกรณีที่เราไม่ได้กางโล่หรือว่าลืมกางโล่ครับ สามารถเสียสละ กองหนึ่งกองเพื่อที่จะเป็นยามในการเฝ้าเมืองของเราได้ครับ เพื่อป้องกันที่จะได้ศัตรูเนี่ยตีเมืองเรายากขึ้นครับ เรามาดูแพ็กเกจต่างๆของเกมครับ ซึ่งหลายๆแพ็กเกจเนี่ย เราก็พอที่จะซื้อได้ครับ 29 บาท 79 บาท อะไรพวกนี้ครับ ในส่วนของ Facebook ครับ มันก็จะมีกิจกรรมให้เรา ลงทะเบียนหรือว่า ให้กดเล่นได้ครับ เพื่อที่จะรับรางวัลต่างๆ ส่วนการเชิญเพื่อนเนี่ย ล็อตแรกๆ 2 วันแรกเนี่ย มันจะเชิญได้ 100 คนครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย มันจะปรับเหลือแค่ 40 คนครับ เมื่อเชิญเพื่อนได้เราก็จะได้ตำราเพื่อที่จะไปเปิดหาขุนพลครับ เราสามารถกดเข้าไปดูในบอร์ดครับว่า กิลด์ไหนเป็นอันดับหนึ่ง การจัดทัพเป็นยังไง พลังค่าต่างๆของแต่ละคนครับ สามารถส่องเข้าไปได้ด้วยนะครับว่าเขาจัดทีมกันยังไง มีตัวขุนพลอะไรบ้าง แพ็กเกจต่างๆครับ ล็อกอินแต่ละวันมีอะไรบ้าง สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยครับ อันล่างคือการใส่โค้ดครับ ถุงสีม่วงอันล่างสุด กิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเล่นทุกวันครับ ซึ่งที่ผมวงไว้ครับ ณ ตอนที่อัดคลิปเนี่ย ผมทำกิจกรรมไว้เกือบหมดแล้วครับ เพื่อนๆสามารถลองกดเข้าไปดูครับว่ามันจะให้ทำอะไรบ้าง ง่ายๆครับ ได้ทั้งตำลึง ได้ทั้งของด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดป้ายขุนพลกันนะครับ ว่าวันนี้จะดวงดีไหม เห็นหลายๆคนเปิดได้ตัวส้มขุนพลส้มกันเยอะมากครับ เรามาดูก่อนครับว่าขุนพลที่เขาแจกเนี่ยมีตัวอะไรบ้างครับ ตัวเทพๆทั้งนั้น พร้อมแล้วก็ไปเลยครับ โอ้โห ตัวแรก ตัวที่สอง ขอสีส้มสัก2ตัวสิครับ แพ็คแรกเนี่ย ได้เปล่า มีไหม ม่วงมาครับ เดี๋ยวครับครับ โอ้ รีบอง โอ้ย เกลือครับ เกลือ สุดได้แค่ม่วงครับ แพ็คนี้ ไปลุยต่อเลยครับ เดี๋ยวครับครับ ซ้ำ กำเลงครับ จิ้มครับ โอ้ย ขอส้มหน่อยสิครับลูกพี่ มีไหม มีไหม ขอหน่อย แพ็ค2ไปแล้วครับ 20 ไป 30 ครับ มา โอ้ย จริงๆเหรอเนี่ยได้แต่ม่วง โอ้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  ส้มมาแล้วครับส้มมาแล้วฮ่องตงครับฮ่องตง ตรงก๊กเลย แรมแรมแรม ค่อยมีกำลังใจในการเปิดหน่อย โอเคเลยครับพอได้ครับพอได้ ไปลุยกันต่อครับ สีลงครับอุยเอียนอุยก้าย เกียด เกียดมึงเลยเนี่ยมาจังเลย โอ้ย ไม่ได้ส้มครับแพ็คนี้10สุดท้ายแล้วครับขอส้มอีกสักตัวหนึ่งเถอะลูกพี่ ยังไม่ครบเซตเลยขุนพลส้มผม น่าขอส้มสักตัวหนึ่ง มาเถอะมาเถอะหัวโตไม่เอาหัวโต ไม่เอา ขอส้มสิครับส้มส้ม ไม่มีครับ เกลือ อะไรมันจะดวงขนาดนี้เนี่ย ครับเราไปเปิดหัวใจกันครับ แพ็คหนึ่ง100ดวงจะได้10ครั้งนะครับ มันจะมาไหมเนี่ย โอ้ไม่มาจริงๆนะเนี่ยโหอะไรขนาดนั้นฟ้าหมดอะ ฟ้าไม่เป็นใจครับน้ำตากูจะไหล กดรับรางวัลกันด้วยนะครับ เราเข้าไปหอวีรชนครับ ไปหลอมขุนพลกันครับ เดี๋ยวครับครบ3ตัวครับ อัปเกรดได้เลย เมื่ออัพแล้วเนี่ยค่าสถานะต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นครับ ส่วนขุนพลฟ้าเนี่ยเราก็ย่อยเป็น หินสีส้มได้ครับ แล้วแต่เราครับว่าจะเก็บหรือว่าจะย่อยครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะอัพฮองตงก่อนให้เพื่อนๆดูครับ กดตำนานแล้วก็กดค้างไปเลยครับ มันก็จะวิ่งแฟบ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  กดเลือกใส่อาวุธครับ กดเลือกอุปกรณ์เข้าไปเลยครับ มันก็จะอัพดาวขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องไปฟาร์มหาอุปกรณ์ก่อนครับ เมื่อเราเพิ่มดาวได้เราก็อัพ skill ได้ครับ หาด่านอุปกรณ์ที่ drop ครับ ขอไปดูอีกรอบหนึ่งครับ จำไม่ได้ โทษที โอเค พลังไม่พอครับ ไม่เป็นไร ไม่รีบครับ เดี๋ยวเราไปจัดทัพใหม่กันครับ ใหม่ๆก็ไม่ต้องคิดมากครับ กดล้างแล้วก็กดออโต้ไปเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ